สวัสดีค่ะ คุณยายอู๊ดดี้ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางบินไปหารัก รักของคุณยายอู๊ดดี้ก็คือครอบครัวของลูกสาว ลูกสาวอยู่กับครอบครัวที่อเมริกาค่ะ ทำธุรกิจร้านอาหารไทยอยู่ ตอนนี้คิดถึงมากก็เลยไปเที่ยวหาไปเยี่ยมหลาน ช่วงเวลาบินไปนี่ก็ประมาณ 20 กว่าชั่วโมงนะคะ ไป 3 ต่อ ไปต่อที่เกาหลีแล้วก็มาลงที่นิวยอร์ก เมื่อถึงนิวยอร์กแล้วก็ต่อมาที่แจ็คสันวิลล์ที่บ้านลูกสาวอยู่ที่แจ็คสันวิลล์รัฐฟลอริดาค่ะ เมื่อมาถึงก็ครอบครัวของลูกสาวก็มารับที่สนามบิน เห็นหลานครั้งแรก คิดถึงมาก ดีใจมากหลานก็ดีใจ บอกคิดถึงคุณยายมาก ไม่ได้เจอกัน2 ปี หลานตัวใหญ่ขึ้นเยอะ อุ้มแทบไม่ไหว ค่ะ แล้วก็มาชมดูนะคะ ในช่วงที่อยู่กับครอบครัวที่อเมริกาค่ะ คุณทำอะไรครับ
กินขนม
กินขนมกับอะไรครับ
นม อันนี้เผ็ด แต่ว่านมช่วยเอาเผ็ดออก
อ๋อ นมช่วยเอาเผ็ดออก เก่งจังเลย แล้ววันนี้พี่อุ่นทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนครับ
ใช่
เพราะว่าพี่อุ่นต้องทำไมครับ
เพราะว่าคุณแม่เหนื่อยเกินไป
อ๋อคุณแม่เหนื่อยเกินไป อ๋อ เพราะว่าพี่อุ่นจะอยู่กับคุณยายด้วยหรือเปล่า อ๋อเพราะเมื่อวานนี้คุณแม่เหนื่อยเกินไปพี่อุ่นเลยไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปรับคุณยายมาใช่ไหมครับคุณแม่กลัวพี่อุ่นเหนื่อยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับลูก คุณแม่กลัวพี่อุ่นเหนื่อย คุณแม่เลยให้พี่อุ่นหยุดเรียน1 วันใช่ไหมครับ ให้อยู่กับคุณยายให้หายคิดถึงใช่ไหมครับ เอ๊ะพี่อุ่นคิดถึงคุณยายหรือเปล่าเนาะ
คิดถึงมาก
ลองเนื้อครับนี่ได้เลย
Octopus ของพี่มีมา
อะไรนะครับ
Octopus ของ จะเอา plate
อันนั้นไม่ใช่แขก
แม่ครับแม่ครับเอา plate อันเล็ก
แม่เอาให้แม่เอา
อันเล็กให้หน่อย
ครับลูกครับ
เนื้อ
ลองดีแล้ว
แม่คะแม่คะพี่อยากเกาอีกอันหนึ่ง
ทอดอร่อย จุ่มได้ โซเดียมไม่เยอะ
แม่คะพี่อยากเกาอีกอันหนึ่ง
เค็มไม่เยอะ
และอันนั้นล่ะพี่โอเคโอเคครับ
ร้าน
แต่ตัวไหนที่มันเป็นตัวเต็ม
ตัวเต็ม
เอาอีกอันหนึ่งให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวคุณตาเอาให้
นะ วิ่ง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 พ่อดูวิ่ง
ใครถึงก่อนชนะ คุณยายไม่ไหวแล้ว กลับมาแล้ว
พี่ยุ่นเบื่อ
เบื่อแล้วเหรอ
พี่ยุ่นเหนื่อย
ยายกลับมาแล้วยายกลับมาแล้ว
คุณยายคะพี่ยุ่นเหนื่อย พี่ยุ่นก็เลยไม่เล่น
เมื่อยเหมือนกัน
เมื่อยอะสิ
สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปใหม่ๆ ในช่วงที่พักอาศัยอยู่ที่อเมริกา มาให้ชมกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ